ในเมื่อเราเล่นเซตม่วงเซตทองแตกไม่พักนะฮะขออนุญาตนะครับผมเล่นเซตแดงเลยนะครับผมมาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผม
หลังบาแลกมี เนี่ยเสียงเก็บเสียงเนี่ย
วิ่งเข้าไปวิ่งเข้ามาเฮ้ย
มันจะข้ามมานะรอเลย
มายังมายัง
มาละ สวย
หมดยังอ่ะ
ยังเหลือตัวเดียว
เหลืออีกตัวหนึ่ง
ดูให้อยู่ เช็คไหมข้างในอ่ะ
ใช่ใช่ข้างในเจอละมันเปิดห้อง safe
ตรงไหน
ห้องใน
ห้องไหนห้องไหน
ห้องเนี้ยห้อง safe ห้อง safe
ไปไปไป
มันเปิดห้อง safe
รอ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 
ให้ตัวโล่เข้าไปก่อน
ซ้ายซ้ายซ้าย
เฮ้ย
ทีโฟไอ้เหี้ย
สองลูกเลย
สวย
ดึงมาให้ เอ้า ดึงมาแล้วเหรอ
สวยอะตัวนี้ค่อย ได้ค่ากระสุนหน่อยสัตว์ โอ้ยเรียกกระสุนขาว เป็น damage สุดท้าย
เฮ้ยมีตัวมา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 
ตรงไหน
ข้าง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 ฝั่งโกดังซ้ายมือ
เข้ามายัง
วิ่งอยู่
เข้ามายัง
อยู่ซ้ายมือไปแก
ทีโฟ
น้อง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  ซ้ายซ้ายซ้ายตัวนึง
เดี๋ยวเซตแดงแตกแป๊บนึง ผมขอซ่อมก่อน
มันถอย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 
พี่ไปครบน้องหน่อยไปเซตน้องเขาน้องหน่อยครบเซตแดง นี่ไงเซตทอง
เตอร์เซตทองเหรอ
ทองเลย
ขอสูงเตอร์กัน เตอร์มาสูงเยอะ
เสียง
เสียงข้างบนข้างบนเชื่อม ข้างบนเชื่อมข้างบนเชื่อม
เพิ่มพี่พันดาวก่อนพันแสน
เอาซ่อมไม่เสร็จซ่อมไม่เสร็จซ่อมไม่เสร็จแล้วค่อยไปพร้อมกัน เนี่ยมันกำลังจะดันลงมา
เข้าก่อนเดี๋ยวนะเข้าก่อนสี่วิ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  ของวิ
หลังเข้าหลังเข้า
สวย
น็อกน็อกน็อก
ล็อก
เป็นใครพันยาวปะ
ข้างนอกมันอยู่นอก
มัน
เฮ้ยมีคนแบกศพไปข้างนอก
ระวังระวังพี่กันหลังให้อยู่
ข้างนอกข้างนอก
ขึ้นไประเบียงขึ้นไปล็อกระเบียงขึ้นไปเล่นแถวระเบียงเราได้เปรียบถ้าขึ้นน้ำบนได้
ใช่ดึงเพื่อนข้างนอก หลังรถหลังรถพี่อันนี้ได้ปะหลังรถเนี่ยหลังรถนี่เลยที่ผมมา
มาชูกัน
ใช่ใช่ใช่ สวยอีกนัดนึงอีกนัดนึง
โดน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 
น็อก น็อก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 
เฮ้ยท้ายท้ายท้าย
ตัวสุดท้ายเข้าเลย
น็อกน็อกน็อก
สวย
นี่
เฮ้ยมันเจอกูน็อกหมดอ่ะกูบอกแค่นั้นอ่ะ สวยอ่ะ
สวยอ่ะไอสัตว์สวยจัดอ่ะ
ตาหาเจอกูบอกงั้นอ่ะ ที่สามว่ะ
มึงยิงไม่เข้าเลยเซตแดงอะเด็
โอ้หมวกดีขออยากเก็บ
บอกเลยว่า หนักเอาเรื่องไอ้พวกเนี้ย
โดนแย่งผมแล้วเอาไง มีอะไรเหลือไหมอ่ะ
ก็คุ้มอ่ะที่เอาเซตแดงมาเจอเซตทองอ่ะไอ้ตีนี้ตึงอยู่นะแต่มันยิงเราไม่เข้าไง
ไอสัตว์
คือมันยิงพวกเกาะหมวกผมหายหมดเลยตีนี้
มีอะไรเหลือปะวะ เฮ้ยอาร์กระสุนทองขอกระสุนทองกัน
เอ้ากูมันจะ เอามาเล่นเลยสัตว์เอ้ย ขอได้ไหมอ่ะ
ได้เอาไปพี่ไป
ไหนวะ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ขอบคุณครับ
ขอของเลยก็ไหม โห
ขอบคุณครับ แข็งไอ้เหี้ยแม่งกูตึงจัดเลยไอ้เหี้ยตัวเนี้ย
ใช่
เอาเลือดใหญ่ป่ะเอาเลือดใหญ่ไหมใครจะเอาเลือดใหญ่ไหม
เอาเลยพี่เฮ้ยแดง
คุ้มอ่ะ เอาเซตทองมาชน
2 ล้านแล้วตอนเนี้ยจากเท่าไหร่
ล้านเอง ล้าน
อ้าวแล้วไอ้นั่นน่ะไอ้นัทอ่ะ
2 ล้าน
เอาเหยียดเค2 ล้านเนี่ยก่อแดงเนี่ยไปซ่อมเล่นได้ไอ้ก่อทองนี้ของใครวะเนี่ย
ของมัน
เอาไปซ่อมเล่นได้อยู่วะเนี่ยก่อทองอันนั้นน่ะ
ซ่อมม่วง
แต่ผมต้องเก็บอันนี้ไง เก็บของม่วงนะ
เฮ้ยอย่าลืมรีบเคลียร์รีบเคลียร์รีบเข้านะ
แบตเตอรี่พี่แบตเตอรี่เก็บกัน มีดีแท็กแล้วเอาของทำเคสส่งมา
นี่ศพหนึ่งยังไม่มีใครเก็บเลยเนี่ยไอ้ที่มันมาชนกันปะเนี่ย
ศพไหน ศพไหนศพไหนพี่ กล่อง
ไว้ตรงไหนไว้ตรงนี้เหรอ
งั้นได้พี่
ยกมายกมายกมา ยกมาอีกยกมาอีก
หมดยังไง
นะแล้วจากกลับแล้วจากไกลนัดหันหน้ามาทางนี้ เดี๋ยวพี่เอากด print screen หันหน้ามาหาพี่
เฮ้ยใครเกาะใครเกาะ
พร้อมยังพร้อมยัง
ส่งไว้ด้วยนะ
เออฟังเดี๋ยวไอ้เฮียกดผิด โอเคไป
ประจันบาน
เซ็ตทองเหรอเจอเซ็ตแดงไปเรียบร้อย เหี้ย
โดนแถบก็มีแค่โดนมันอะมันโดนมันเท่านั้นแหละน้องมันจะโดนพวกกันเองได้ไงแถบอะ
เพื่อนอะไรดิ ตรง ตรงหน้าห้องอ่ะ
เฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่ตัวนี้ใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
ในห้องนะ
ห้องนั่นแหละ
ไม่
เจ็บมากเจ็บมาก
เฮ้ยเฮ้ยห้อง safe ฝั่งนี้มีห้อง safe ฝั่งนี้มีห้อง safe ฝั่งนี้มีตัว
สวย
งอกงอกงอก
เจอไอ้จี้สตรีมเมอร์อีกอะ
เจ็บกากเยอะไอ้เหี้ย
ฆ่ามันในพวกเนี้ย
ไอ้กากอ่ะ ไม่คุ้มค่าขุนเลยขุนม่วงเลย
กระสุนม่วงมึงเสียดาย พี่เล่นกระสุนทองทุกเกมอ่ะ
อืมเสียดายพี่
<laughs> กูบอกเลย ลงธรรมดากูยังเล่นเลยกระสุนทองอ่ะตอนเนี้ย
กูเสียเกาะกับหมวกให้บอสหมดเลยสัตว์
ก่อนก็79ได้อยู่
โอ้พี่บอสอะผม report ไปแล้วเมื่อกี้อะ แม่งล็อกหัว
มันจะยัดมันจะยัดเรามันจะยัดเรา
กรอกเหลือ55ขับร้านก็เป็นกรอบไปแน่เลยกรอบเหลือ55พอใช้ปะวะ
อืมเกาะพี่ก็หมดแล้วเหมือนกัน
เอาอ้อมคายนะ
ครับ ถอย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 
ไม่ปลาเบิดก็ปลาพี่มีระเบิดปลาไปเลย
เออใช่พี่ชาร์จได้นะเมื่อกี้ระเบิดอะ
สิบวิอะพี่ ว่ารอป่ะสิบวิอะ
มีระเบิดป่ะพี่บอส
รอเป็นหนึ่งพี่5 วิ5 วิ
พี่มีแต่แฟดพี่มีแต่แฟด
อ๋อคิดว่าเล่นตัวธนู ลืมไป
เจอตัวปะ
ไม่เห็น
ระวังระเบิด
ขวาหนึ่ง
อ่ะอย่าไปลึกเกินเดี๋ยวโดนนี้ยิง
โดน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 
สวย สวย
แล้วก็ถอยก่อน ขวาขวาขวา
ล็อกอยู่ล็อกอยู่
ขวาขวาขวา
พี่ล็อกตัวนี้อยู่
พี่หมวกพังไว้หนึ่งพี่หมวกพังหมวกพัง
แป๊บนึงเซตถอยก่อน
ถอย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 
ถอยไปเซตก่อน
ดึงศพมันมาได้ไหม
ก็เลยสิบวิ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 ไปหนึ่ง
พี่ล็อกอยู่พี่ล็อกอยู่ ล็อกล็อกล็อกอยู่ล็อกอยู่ล็อกอยู่
เอาอีกตัวหนึ่งเอา
โห วินทองด้วย ใส่ลงบาททองด้วย ขายลงบาทได้ไหม
มันแฮกแล้วฮัลโหล เฮ้ยอย่าเพิ่งรูด
หนึ่งวิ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  พร้อมดึงพร้อมดึง
เหลือสองตัวเหลือสองตัว เทสสี่เทสสี่ทั้งคู่
ถอยหนึ่งถอยหนึ่ง ถอยไปไกลหนึ่ง ตัวไม่เห็นเนาะ
ล็อกอยู่ล็อกอยู่
ขวาซ้ายเลย
ล็อกซ้ายขวาขวาขวา
ปล่อยปล่อยปล่อยอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งดันอย่าเพิ่งดันปล่อยปล่อยเพื่อนมันตายยาวเลยปล่อยเพื่อนตายปล่อยเพื่อนมันตายยาว
อย่าเพิ่งดันอย่าเพิ่งดัน แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเพิ่งดัน
ผมปิดซ้ายนะ ปิดซ้ายเผื่อมันดัน
แต่ว่าไม่ตีนี่หว่า
เจ็บเจ็บเจ็บมันโดนหนักเจ็บอยู่
ผมหลังเข้าอยู่ มันกลัวมันโดนดึงแน่นอน
โผล่มาผมล็อกอยู่ล็อกอยู่ล็อกอยู่
อืม
เพราะว่าผมเป็นสแกนอินฟราเรด
เจอปะอีกตัวหนึ่งเจอปะ
ซ้าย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 อยู่หน้าห้อง
ว่าสิ่งรวยเกิน
นั่นนั่นยังบุบผิดโผล่อยู่
เฮ้ยไม่โดนว่ะ
ดึงโดนปะ มันติดปะ
ไม่โดนอ่ะมีกรอบปะไม่มีกรอบปะ กรอบผมเหลือ39อ่ะ
มึงวัดกับกูเหรอมาดิกูอินฟราเรด
โดนโดน
สวย
ล้มล้ม ล้มล้มดันเลยนะเนี่ย
เหลือท้ายเหลือท้ายท้ายผมเจ็บ
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
พี่ค่อยพี่
มากผมเจ็บมากผมพันกัน
มาเดี๋ยวผมซ้อน
ขวา
สวย
หมดหมดหมด
หมดหมดหมด
สวยมากทุกคนสวยมาก
แล้วมันเล็งหัวผมพี่เปิดไม่เข้าดิ
MG 45กูเปลี่ยนกรอบมาใช้แล้ว ยังหมวกใช้กันอยู่
เรียกเปลี่ยนกรอบแม่งมาเลย
เข้าหมวกกับพี่
หมดหมดหมด ฝั่งนู้นไอ้นี่ใหญ่ปะหลีกใหญ่ปะพี่อยากได้หลีกใหม่
ตรงนี้โน่นตัวแรกที่ผมยิงอ่ะตรงทางเชื่อมของมันอ่ะ
ผมอ่ะ
ตัวนี้หลีกเป็นไงบ้าง
เปลี่ยน
นั่นเหล็กใหญ่ตรงตัวเชื่อมแรกอ่ะตรงเนี้ยเหล็กสี่
ได้อีกแล้วอ่ะ ตางไงก็ล้านสามว่ะ ล้านสามอยู่อายุตังเอง
หยิบสำเร็จด้วยหยิบปืน มันนำมาเล่น เอาปืนไอ้100 นัดอะ สำเร็จสักที
ก็วิ่งเข้าไปเมื่อกี้เลย
ประตูแตก
ไปดูกำแพงกำแพงแตก
เข้าประตูแตกไม่ดี
อยู่ข้างบนแล้วนะ
เฮ้ยเป็นประตูแตกแล้วเพื่อน
โอเคผมไปดักประตูแตก
สองตัวละสองตัว ระวังด้วยนะ อย่าเพิ่งเปิดนะไม่งั้นไม่ไหว
โอเคโอเค
รอน้องไปเดี๋ยวผมตลบหลัง ไปอีกตัวสามตัวละ
โอเคผมกำลังเข้าที่
ถ้าเกิดเปิดได้เปิดเลยถ้าเกิด
พี่ตั้งเห็นยิงเลยพี่
ดาวหนึ่ง ดาวสอง
สแกน อยู่ในห้องอยู่ในห้องอยู่ในห้อง
วันนี้ผมใส่น่าจะแพ้ยับยับเลยแม่
เจ็บ
ล่มสลายเลยวันนี้
ขอบ้าง
ไปไหนแล้วนั้นกูวันนี้
อยู่ห้องนี้ อยู่ห้อง
สวย
You lucky ducky. Be careful next time.
คุ้มเลยเฮียก่อแดง เอ้าเจอตีหนุ่มนี่ข้างในข้างใน เอาเลยเอาเลยข้างใน
โอเคครับโอเคครับผมปรับก่อน
เฮ้ยเจอตี้ไอ้นี่นี่หว่า
แต่พี่รู้จักเหรอ
ก็ตี้ที่ยิงเราไอ้นั่นไง
ลาฟาเหรอ
แม่งอยู่ยงคงกระพันอยู่ไหนก็เอ้า เฮียอะไรเนี่ย เฮียอะไรเนี่ย
จี
อับจีไหน
เอาไปจีอยู่หน้าตึก
ไอ้เหี้ยแล้ว <laughs> มันมาโดนเราได้ไง
มันยิงไล่หลังมาพี่
Go.